เชิญประเดิมบ้านหลังใหม่และเต็นท์หลังใหม่ของพี่ก่อน
ไปขึ้นบ้านใหม่
บ้านใหม่ครับบ้านใหม่ครับ แตงกระแตงอ่านั่งนั่งจับ feeling จับปรับสมดุลก่อนครับ อ่าพร้อมนะครับ
ครับ
ให้ให้เด็กผมถือกล้องให้ไหม
อ่าดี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 
ต้อยต้อย นี่ดีกว่า
อ่ามามาถือไว้ถือไว้เฉยๆอ่า
ชายดีกว่าชายเป็นตากล้องคอยถือเนี่ยเป็นเหมือนตากล้องคอยเนี่ยตรงนี้อ่ะโอเค คุณคุณผ่านไปแล้วนะครับเปิดออกมาด้านข้างครับพี่จะมีเชือก safety เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นการกระโดดการเต็นท์เปิด อ่าพี่ต้องเปิดออกทุกครั้งก่อนที่จะกางเต็นท์มีสองฝั่งนะครับซ้ายกับขวาหนึ่ง สองฝั่งพี่เช็คให้ดี ใช่ใช่ใช่
ไม่
อ่าเดี๋ยวตอนท้ายผมจะเน้นอีกทีพี่อ่าต่อไปครับ ให้มาดึงบันไดเข้าหาตัวครับ เดี๋ยวบันไดนี่ผมจะเซตให้ใหม่นะครับตามความสูงรถของโรงงานเสร็จแล้วกดเปิดครับกดลงครับ ให้เข้า อ่าครับ กดลงครับให้ตั้งฉากครับดึงถอยหลังครับพาออกมาด้วย
ดึงถอยหลัง
ได้ครับพาออกมาด้วย เดินถอยหลังด้วยครับ
อ๋อดึงไอ้ปลายอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ครับ ค่อยๆวางลงตามที่เข้าใจครับอ่าของมันยังใหม่พี่ ให้พี่ลิสครับจับบันไดกระชากลงมา ให้รีบมันเข้านะเสียงปุ๊บเลย
เข้า
ใช่ อย่างที่เห็นครับเต็นท์ครับสามารถปลดบันไดออกเป็นสองท่อนได้
อ๋อเราเป็นสองท่อน
อ่าในกรณีที่พี่กางเต็นท์ไปแล้วแล้วพี่ต้องเปลี่ยนที่หมาย ในกรณีที่อย่างที่พี่เป็นข่าวตอนนี้ที่เพชรบูรณ์ อ่าถ้าพี่กางไปแล้วแล้วพี่เห็นกลุ่มนั้นมาพี่ปลดต้นสองเลื่อนรถไปได้เลย
อ๋อ
นะไม่ต้องเก็บเต็นท์นะ อ่านะครับแต่อย่างที่เห็นเมื่อไม่มีบันไดมันจะรับน้ำหนักไม่ได้ เราต้องไม่มีคนอยู่ข้างบนนะครับแล้วค่อยๆเลื่อนไปนะครับเสร็จแล้วค่อยไปเซตใหม่ต่อไปครับการใช้งานของเจ้าบันไดตัวนี้พี่ถนัดมือใด
เออขวาครับ
ขวานะพี่ลองดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยมันเป็นเดือยสปริง นะมองเข้าไปในรูพี่แล้วลองหมุนมันจะมีเขี้ยว
อ่า
ดึงเข้าหาตัวหมุนครึ่งรอบเขี้ยวจะขัดเดือยจะหด ดึงเข้าหาตัวหมุนครึ่งรอบ
เออ
เขี้ยวจะขัดเดือยจะหด
อ๋อ
ดึงเข้าหาตัวหมุนครึ่งรอบเขี้ยวจะปล่อยเดือยจะปล่อยครับ
อ๋อมันมาแล้ว
ได้ครับดึงเข้าหาตัวหมุนครึ่งรอบเขี้ยวจะปล่อยเดือยจะปล่อย ขั้นตอนนี้อยู่ในนี้ เวลามันหลุดติดมือพี่ไม่ต้องสงสัยแสดงว่าเดือย อ่าเราแค่ทำให้มันเดือยมันโผล่เข้าไปอยู่ในนี้นะโอเคตอนนี้ผมจะใส่บันไดให้พี่ดูผมจะหดเดือยให้พี่ดูก่อน พี่ถนัดมือขวานะบันไดครับอย่าเข้าพร้อมกันถ้าเข้าพร้อมกันมันจะโดนแรงโน้มถ่วงนะครับเอาข้างที่พี่ถนัดก่อนเข้าก่อนครับอุ้ย อันนี้ไม่เป็นไรครับพี่มันไม่ถึงรถ อันนี้ นี่เอาข้างที่ไม่ถนัดเอ่อข้างที่พี่ถนัดก่อน
อ๋อเข้าข้าง
ข้างขวาซ้ายปล่อยอิสระเอามือช่วย
เอาเอาเอาตัวนี้เป็นหลักก่อน
ใช่ เข้าพร้อมกันมันแกว่งไง
อืม
อ่านะครับเวลาพี่จะยกบันไดอย่าทำแบบนี้ หนีบมือ เวลาทำงานเล่นที่เดือยอย่างเดียว
อ๋อ
ดึงขึ้น
ทำนี่อย่างเดียว
ให้มันหดอ่ะแล้วยกขึ้นยกลง
ครับ ครับ
รูที่สองของบันไดถ้าพื้นขนานทุกที่ของพี่อ่ะรูที่สอง แต่หน้างานครับอาจจะอยู่รูที่สามก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นพื้นดินพื้นหญ้าพื้นทรายเวลาพี่เซตบันไดเสร็จอย่าลืมกระแทกหาดปลาย ฝัง
อ๋อ ฟังไหม
อ่าไม่งั้นพี่ขึ้นไปน้ำหนักตัวพี่มันจะกดจมดินไปเรื่อยๆนอนไม่สบายนะ
ครับ
ฝังแต่แรกนะครับอ่าต่อไปยังขึ้นเต็นท์ไม่ได้ ต้องผูกเชือกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในการล็อกเต็นท์ทุกอย่างถึงจะขึ้นเต็นท์ได้นะครับไม่ว่าจะขึ้นเล่นขึ้นจริงนะครับ อ่า อันเนี้ยข้างหลังก็ได้ครับง่ายดี ข้างๆครับจะมีห่วงสองห่วง ข้างใดข้างหนึ่งครับ
อ๋อยึดแค่ข้างเดียว
ข้างเดียวครับ นี่ครับอ่า
แล้วส่วนมากเขาจะยึดข้างนี้กันเหรอครับ
เอ่อดูที่รถเป็นหลักครับ บางคันก็อยู่ฝั่งนู้นบางคันก็อยู่ฝั่งนี้ครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้ปักสมอบก ปกติมันจะยึดกับสมอบกแล้วมดมันตามเราจะทำห่วงนะครับทำห่วงหน้าเรานะขวาทับซ้ายมือขวานะขวาทับซ้ายเห็นไหม
ครับครับ
เป็นห่วงละ เส้นขวาพี่ไปข้างหลัง เกี่ยวมาข้างหน้า
ครับ
ดึงมือซ้ายครับ ได้หนึ่งห่วงเอาอีกปลายหนึ่งมาดึงชนกันเวลาเอาออกแค่กระตุ้นอ่ะพี่ลองครับ ครับผม ขวาไปข้างหลังเกี่ยวมาข้างหน้าครับพี่ดึงมือซ้ายครับถูกต้องแค่นั้นเองครับอันนี้รูฝั่งขวาเต็นท์อันนี้รูฝั่งซ้ายเต็นท์นะพี่นะ พี่แหวกผ้าแถบผ้าสีน้ำเงินไป ที่ฐานเต็นท์ครับจะมีรูสไลด์แต่ต้องทำผ่านผ้านะ ตัวนี้เป็นรูสไลด์พี่ อัดตรงๆไม่เข้าต้องเอียงเอียง นะแต่วิธีครับจ่อตรงๆยังไม่ต้องทำอะไรรูขวาบานขวา จนไปต่อไม่ได้เสร็จแล้วกระทุ้งเข้าหาเต็นท์ ระยะเท่าหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งข้อเสร็จแล้วเราหมุนให้ถูกองศา เพราะเราต้องคว่ำมันนะครับอ่าเพราะเดี๋ยวเราต้องไปโน้มเกี่ยวตัวนี้นะเชิญที่ทำฝั่งนู้นนะครับลองดูก่อน
เราต้องเข้ามา
แล้วเดี๋ยวเราไปทำข้างบนกัน ลองจับ feeling ความรู้สึกของพี่ จ่อตรงๆรูซ้ายบานซ้ายพี่ แค่นั้นทุกตัวทำด้วยกันหมดได้ลง
ครับ
ที่ขึ้นมาแล้ว ปรับสมดุลตัวเองนั่งดูวิวครับเอาขาวางไว้ตรงบันไดหันหน้าไปทางนู้นครับ เชิญประเดิมบ้านหลังใหม่และเต็นท์หลังใหม่ของพี่ก่อน
ไปขึ้นบ้านใหม่
บ้านใหม่ครับบ้านใหม่ครับ แต่งกระแตงอ่านั่งนั่ง จับ feeling จับปรับสมดุลก่อนครับ
โอ้โห
อ่า โอเค อันนั้นผมเหน็บเหน็บคร่าวๆไว้ก่อนครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนตัวนี้ใช้อ่ะทำแบบนั้นถูกต้องเลยครับพี่
เอา
มือหนึ่งเช็คระยะครับว่าเสาเข้าระยะไหมกระทุ้งเข้าหาตัวเองก่อนครับ อีกมือหนึ่งครับปลายชี้ด้านบนจะมีตะไคร่อยู่ตรงมุมครับปลายชี้ครับข้างบนข้างบนข้างบนอ่า จะมีตะไคร่อยู่ตรงมุมครับ โอเคมือหนึ่งจับตะไคร่มือหนึ่งโน้มเสาเข้าไปเกี่ยวครับ พร้อมเช็คระยะครับว่าเออมันเข้าไปหรือยัง นี่ครั้งแรกนี่ครั้งแรกอ่าตัวที่สองครับยังไม่ชินพี่ยังไม่ชิน แต่ทุกตัวทำแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับแปดตัวใช้ด้วยกันได้หมดวิธีการเดียวกันนะครับ เหมือนบ้านโบราณนะครับร้อนก็เปิดหนาวก็ปิดนะครับฝนมาด้านไหนปิดด้านนั้นนะครับ โอเค
อ๋อตอนจะเก็บห้ามปิดเนาะ
ใช่เพราะว่าเต็นท์ตัวนี้มันไม่มีรูเออไม่มีรูให้ออกมันจะเป็นลูกโป่งพี่พับไม่ลงอ่ะ
มันลม
ม้วนครับม้วนม้วนสวยงามเลยครับแล้วตรงนี้จะมีตะไคร่ให้เหน็บครับ ได้ย้ำน็อตให้พี่ละตรงปลายรางให้มันติดอยู่ด้วยกัน
สกัดเหรอ
อะไรนะ
สกัดมันใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นอ่ะใช่ใช่ใช่ ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วถึงตัวนั้นหลุดสี่ตัวหลุดจากกันเต็นท์ก็ไม่หลุดจากรถพี่ นะ
อ่า
แต่แค่มันอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กพี่จะได้ทราบไงว่าอ๋อไอ้น็อตตรงนี้นะอะไรอย่างนี้นะบอกพี่ไว้ก่อน
อ๋อใช่อ่า เอาตอนนี้ไอ้ถอดซักได้
ขอซักได้
อืม
ต่อไปครับพี่
อ๋อ
ห่วงตัวนี้ครับผมเรียกว่าห่วงมหัศจรรย์
อืม
หนึ่งสองสามสี่มีสี่ห่วง
ครับผม
อ่ามีสองฝั่ง
เออ
มันมาพร้อมกับเชือกยางยืดมหัศจรรย์ครับ
อ่า
เชือกยางยืดตัวนี้ครับทำหน้าที่เอาไว้เกี่ยวดึงรั้งระหว่างกัน เชือกยางยืด หน้าที่ของเขาคือเวลาเก็บเต็นท์เชือกยางยืดจะดึงผ้าเข้ามาผูกเข้ามาบึ้ม
อ๋อดึงดึงเต็นท์เข้ามาหากัน
ใช่ใช่ทำให้ปิ้นน้อยนะครับ
อ่า
แต่นะครับแต่ ผมได้ลองแล้วนะครับแล้วผมก็เสียเต็นท์ไปหนึ่งเต็นท์นะครับ
อ่า
มันทำงานได้ดีครับแต่ว่าบ้านเราร้อนอบอ้าวและเราไม่ได้ใช้เต็นท์ทุกวัน นะเออมันดึงรั้งจนตะเข็บตรงนี้มันยืดพี่
อ๋อ
น้ำซึม
อ่า
นะครับอย่าแขวนอะไรหนักๆ นะครับ ห้องอเนกประสงค์ของเราครับเป็นผ้ากั้นสองด้าน ตอนนี้ขึ้นด้านขวาไว้ละ ด้านซ้ายยังไม่ได้ขึ้นจะขึ้นให้พี่ดู แต่วิธีสังเกตครับให้พี่ยืนหันหน้าเข้าบันไดครับ วิธีสังเกตครับว่าด้านไหนซ้ายด้านไหนขวา
อืม
ยืนหันหน้าเข้าบันไดนะครับฝั่งซ้ายมือพี่ฤทธิ์
อ่า
เป็นที่รูด ฝั่งขวามือพี่ฤทธิ์เป็นที่เสียบแบบเสื้อแจ็คเก็ต วิธีการทำงานเหมือนกันทั้งคู่แค่คนละฝั่งซ้ายกับขวา ให้พี่ฤทธิ์ยกชายผ้าเต็นท์ขึ้น พี่ฤทธิ์จะเจอร่องสองร่อง ให้เข้าทางด้านข้างเต็นท์ก่อนแล้วมาหน้าเต็นท์ครับ ห้องอเนกประสงค์ของเราครับเป็นผ้ากั้นสองด้าน ตอนนี้ขึ้นด้านขวาไว้ละ ด้านซ้ายยังไม่ขึ้นจะขึ้นให้พี่ดู แต่วิธีสังเกตครับให้พี่ยืนหันหน้าเข้าบันไดครับ วิธีสังเกตครับว่าด้านไหนซ้ายด้านไหนขวา
อืม
ยืนหันหน้าเข้าบันไดนะครับฝั่งซ้ายมือพี่ฤทธิ์
อ่า
เป็นที่รูด ฝั่งขวามือพี่ฤทธิ์เป็นที่เสียบแบบเสื้อแจ็คเก็ต วิธีการทำงานเหมือนกันทั้งคู่แค่คนละฝั่งซ้ายกับขวา ให้พี่ฤทธิ์ยกชายผ้าเต็นท์ขึ้น พี่ฤทธิ์จะเจอร่องสองร่อง ให้เข้าทางด้านข้างเต็นท์ก่อนแล้วมาหน้าเต็นท์นะครับ อ่ะใจเย็นๆครับใจเย็น
ยัง
ผมจะบอกว่าผ้า อ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม mark ไปเลยซ้ายขวาไปเลย
ไม่ยากครับ
<laughs>
ไม่ยากครับไม่ยากชายผ้าถุงอเนกประสงค์นะครับไม่มีอะไรนะครับมีลิปบอนนะครับเอาไว้ปักสมอบก ส่วนที่ทำงานจะเป็นเชือกผ้าสีม่วงมีเชือกไนล่อนข้างใน
อยู่ด้านบน
ใช่ส่วนที่เราทำงาน ซิปมันเชื่อมหากันพี่ เวลาพี่จะใส่พี่ทำตรงข้ามไปจับส่วนปลาย นะครับ อย่างที่ผมบอกครับให้เข้าทางด้านข้างเต็นท์ก่อนแล้วมาหน้าเต็นท์นะครับ แบบนี้ครับ สอดครับ ยกให้ขนานกันแล้วตกครับ ไม่ต้องสนใจที่ปลายดูที่ตะเข็บจะอยู่ตรงมุม เสร็จครับมันเหลือสั้นๆแล้วเนี่ยคือหน้าเต็นท์พี่อ่าเสร็จครับพี่จะเข้าร่องสอง แต่ก่อนเข้าร่องสองครับพี่ต้องทำการวัดระยะผ้าก่อนเพราะไม่งั้นพี่จะเสียเวลา มันเชื่อมหากันไม่ถึง
อ๋อมันจะดึง
อ่าแม่ครับ วิธีวัดระยะครับ หัวผ้าครับของแต่ละฝั่งพี่ แตะกับหัวบันไดของแต่ละฝั่งครับ แบบนี้ครับ ไม่ถึงยืนกลับมาครับพี่แตะครับ แล้วลอดช่องสองเลย สองสามทีพี่มุมจะเข้าที่อยู่ที่เดิมแล้วไม่ต้องมานั่งวัดบ่อยๆของยังใหม่นะครับ เชือกมันแข็งรัศมีการทำงานมันน้อย ให้พี่ฤทธิ์ครับบีบครับแล้วโล้ไปข้างหลังให้มันขนานกัน ใช้นิ้วโป้งเนี่ยดันส่งง่ายๆนะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย อ่ะตรงนี้มันแข็งพี่ใหม่ ครั้งหน้ามันอยู่ที่เดิม เสร็จแล้วพี่ฤทธิ์อย่าลืมเอาชายผ้าลงชอบลืมกันน้ำค้างไม่ผ่านมันเป็นเชื้อราตรงนี้ นะครับเพียงแค่พี่เอาลงพี่ตอนเที่ยวมันก็ถ่ายเทไปแล้ว นะพี่ฤทธิ์ไปเดินเล่นนะ ปิดข้างหน้า
อืม
แต่ตัวนี้ใช้งานข้างหลัง
เออมันต้องอยู่ลักษณะนี้ไหมฮะ
ใช่ครับหมายถึงพี่ไปเดินเล่น
อ๋อ
การเก็บนะครับทุกอย่างครับจะย้อนสอน
อืม
พี่ทำอะไรสุดท้ายของตอนกลาง มันจะเริ่มต้นเป็นอันดับแรก
อ่าใช่
นะครับ
ครับ
และขั้นตอนของมันที่พี่ทำตอนกลางเช่นหนึ่ง สอง สาม ตอนเก็บมันจะสาม สอง หนึ่ง
ใช่สอง
ง่ายๆแค่นั้นเองย้อนสอนหมดทุกอย่าง
อ่า ครับ
ถ้าพี่เซตห้องนี้พี่เก็บเขาก่อน
อืมเข้าใจ
ถ้าพี่ไม่ได้เซตห้องนี้นะครับเต็นท์ตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกพี่ทำข้างบนนะกดเสาปิดมุ้งพับได้เลย นะครับ เมื่อกี้นะครับย้อนสอนนะครับพี่ทำอะไรสุดท้ายเอาออกสมอบกเอาออก
ใช่
เมื่อกี้เข้าด้านข้างแล้วด้านหน้า ออกออกด้านหน้าแล้วออกข้างครับ
อ๋ออย่างนี้ง่าย <laughs>
ก็ต้องฟังเทคนิคก่อนครับ พับเอ่อวิธีพับครับพับเข้าหากันสองทบครับ หนึ่ง สอง สองทบครับแล้วสะบัดทันทีครับ ตอนนี้ครับ เมื่อกี้เรา เอ่อม้วนไปก่อน พับเข้าหากันสองรอบ
ใช่
นะครับเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะเนี้ย มันจะมีผ้าที่ปิ้นครับก็คือผ้าที่เชื่อมหากันหลังบันได พี่ฤทธิ์ไม่ต้องสนใจ พับหากันสองรอบม้วนไปข้างหน้าสองรอบ หนึ่ง สอง
อืม
แล้วค่อยตวัดชายผ้าเข้ามาครับ
อ๋อตวัด เข้าหากันปึ๊บ
หัวใจอยู่ตรงนี้เหน็บให้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นิดเดียว แล้วพี่ม้วนเลยให้มันกินผ้าแล้วเดี๋ยวมันขึ้นมาเองครับพี่ นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือส่วนที่เชื่อมหากันหลังบันได แล้วพี่ก็ม้วนไป
อ๋อมันจะมีส่วนโผล่เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูพี่
สี่เหลี่ยมใช่
ม้วนปลายๆมันจะบาน
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับให้พี่ใช้ท่อนแขนกดท่อนผ้าแล้วมือสับพับเข้าหากัน แล้วค่อยม้วนต่อ เดินตามมาเลยครับพี่ เสานะครับ เสานะครับ ซอกเบาะฝั่งหัวนอนครับ
เอาไว้ซอกเบาะ
ซอกเบาะฝั่งหัวนอนเห็นไหมครับ หัวเรานอนฝั่งนี้
อ๋อครับผม
ซอกเบาะนะครับ ถุงห้องอเนกประสงค์ครับ
ครับผม
อ้วนไหมครับ
อ่า
หนักด้วย
ระดับหนึ่ง
พี่ไว้ตรงนี้เลย
อือฮึ
นะ
ครับ
ก่อนเดินทางนะพี่ พี่เทสซ้อมกลางเก็บสักครั้งหนึ่ง
อ่าได้
ก่อนเก็บพี่เอาถุงห้องไว้ตรงนี้
อืม
พื้นที่ที่เหลือครับ เห็นไหม
อ่า
พื้นที่ที่เหลือไล่มาเลยพี่ หมอนผ้านวมผ้าห่ม
หมอนผ้าอ๋อผ้าห่มอ๋อ
นะ
ได้โอเค
แต่วันนี้มันไม่มีอะไรผมไว้ตรงกลาง
อืม
มันจะได้ไม่เบี้ยว
อื
นะ
ม
เท่านั้นเอง ก่อนพี่กลับบ้าน ก่อนออกทริปซ้อมสักทีหนึ่ง
ครับได้ได้ได้ไม่ยาก
ก่อนเดินทางเก็บของเลย
ครับ
นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเกะกะในรถ
อืม
อ่ะรู้เรื่องนะครับ ผ่านเลย ปิดเฉพาะมุ้งครับ
โอเค
ไอ้พวกนี้เหน็บไว้เหมือนเดิม ปิดเฉพาะมุ้งนะครับ ครั้งหน้าพี่กางออกมาจะสภาพเดียวกันเก็บเหมือนกันก็พอ อันนี้ผมขึ้นมาเช็คให้พี่ โอเค เรียบร้อยครับ พร้อมพับครับ ตอนพวกนี้เนี่ยเราทำตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วนะพี่นะ
ครับผม
ตอนที่พี่ปลดเสาอ่ะ
อืมเข้าใจ
ปลดเสาลงไอ้นี่ก็ตก พี่ก็เกี่ยว ตอนนี้เราจะพับเต็นท์กลับบ้านนะครับ ผมจะเกี่ยวหางปลานะครับ ตัวนี้ผมเรียกว่าหางปลาเฉพาะหลังคาสีเขียวครับ
อันนี้ไม่ต้องเหรอ
อันนี้นะครับ
อ๋อ
เฉพาะหลังคาสีเขียวหน้ากับหลังนะครับ
อ๋อ
อ่าชายผ้าใช้งานเสร็จแล้วเอาขึ้นสี่มุมครับ ขั้นตอนพวกนี้เราทำตั้งแต่อยู่ข้างในที่ปลดเสา
อืมเอาตกสามารถดึงขึ้นนะ
อ่าที่ทำข้างในได้เชิญครับ ตรงๆครับ ยกขึ้นไปให้สุด ส่งกำลังอันหลังอันหน้าประคองไม่ให้ไหล เดินตามไปเลยครับ พอมันเริ่มเอียงที่แตะบันไดมือประคองไม่ให้มันไหลกลับลงมาเท่านั้น แค่นั้นพี่ นี่ครั้งแรก ครั้งสองครั้งสาม
นุ่มและเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ
ตอนนี้พี่พับเต็นท์ไปแล้ว เมื่อพับหน้างานนะครับเวลาพี่โยนไปเนี่ย
อืม
มันจะเจออุปสรรคของลมมันจะตีกลับมาทั้งผืนแล้วมันเหนื่อย เทคนิคครับชายถุงคลุมมีมุมครับ
อ่า
หนึ่ง สองพี่ดึงออกมา พับเข้าหากัน ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายเนี่ยแหละแล้วพี่ม้วนนะ
อือฮึ
ไปข้างหน้า จนถึงสองแผ่นนี้ครับ
อ่า
แล้วพี่โยนชุดบาสนะครับ
โอเคเอาง่ายง่าย
อ่า มันจะไปเป็นก้อนนะครับเมื่อกี้ที่พับเขาตรงนี้เข้ามุมพี่ต้องเคลียร์นิดนึง ให้เข้ามุมก่อนไม่งั้นมันจะติดแล้วทำงานลำบาก
<laughs>
เรียบร้อยครับความสูงสองเมตรยี่สิบนะครับ
โอเค โอเค
ก็ติดขัดอะไรหรืออะไรขาดหายหรืออะไรสอบถามมาที่ผมโดยตรงได้เลย